โอเคฮะก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้เราอยู่กันในคลิปไกด์ตัวละครนะครับกับตัวละครผู้โชคดีของเราในวันนี้ก็คือ Wormwood ผู้โดดเดี่ยว Wormwood เขาคือมนุษย์ต้นไม้ของพ่อครับที่ได้มีชีวิตถือกำเนิดมาจากคริสตัลสีเขียวที่หล่นมาจากดวงจันทร์ไม่รู้ว่าเป็นคริสตัลของใครของคาเคียวอินหรือเปล่า เอเบอร์สปลัส โอเคเอาละก่อนที่จะออกนอกเรื่องไปไกลนะครับเหตุผลที่ผมเลือกตัวละครนี้มาเนี่ยก็เพราะว่าตัวละครนี้ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นหนึ่งในตัวละครที่เล่นค่อนข้างยากนะครับแล้วก็ไม่ค่อยมีคนเล่นสักเท่าไหร่นะครับเวลาที่ผมไปจอยห้องคนไทยนะครับเวลาที่เจอเนี่ยคือส่วนมากผมจะเจอแต่ตัวละครยอดนิยมทั้งนั้นเลยนะครับวิกฟิตเวนดี้บางคนนี่เล่นแบบวิกฟิตสามตัวในเซิร์ฟเดียวกันนะผมเลยแบบโอ้มันช่างน่าเบื่อยิ่งนะคือก็แค่อยากจะเห็นอยากจะเจอคนหยิบตัวละครนี้มาเล่นบ้างครับคืออาจจะไม่ใช่ตัวนี้ก็ได้นะแต่ว่าหยิบตัวอื่นมาเล่นบ้างก็ได้นะคือบางทีเวลาเล่นเซิร์ฟเดียวกันแล้วแบบมันมีตัวละครหลายๆตัวให้เลือกเยอะแยะครับแต่ดันเล่นตัวเดียวกันหมดเลยนะครับมันก็รู้สึกแบบแปลกๆนะซึ่งผมเองก็เป็นคนที่ขี้เบื่อแล้วก็ชอบความหลากหลายนะครับก็เลยอยากจะมาไกด์ตัวละครตัวนี้นะเผื่อว่าจะมีใครดูคลิปนี้แล้วอยากเล่นตัวละครตัวนี้บ้างนะครับมาในส่วนของ stat พื้นฐานนะครับ Wormwood มีเลือดทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าสิบ point นะมีค่ากระเพาะ หนึ่งร้อยห้าสิบ point และค่าสติ สองร้อย point นะครับช่อง craft item พิเศษของตัวละครนะครับตัวละคร Wormwood สามารถ craft Living Rock ได้ หนึ่ง ชิ้นนะครับโดยใช้เลือดของตัวเอง ยี่สิบ point นะครับแล้วก็สามารถ craft ห่อปุ๋ยหมักได้นะโดยใช้ขี้ ห้า ก้อนนะครับอาหารเน่า สอง ก้อนแล้วก็ niter หนึ่ง ก้อนนะครับห่อปุ๋ยหมักเนี่ยเป็นไอเทมปุ๋ยที่เทพที่สุดในเกมนะครับไม่มีปุ๋ยไหนที่เทพกว่านี้ไปอีกแล้วนะครับซึ่งปุ๋ยนี้จะประกอบไปด้วยปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักและสารเร่งโตในก้อนเดียวกันนะครับอัดแน่นไว้เลยนะครับซึ่งเจ้า Wormwood เนี่ยก็จะใช้ไอเทมนี้แหละในการเพิ่มเลือดนะครับแล้วก็สามารถ craft กับดักหนามได้นะครับกับดักหนามเนี่ยมี damage ทั้งหมด สี่สิบ point นะครับแต่ว่าข้อดีของกับดักหนามอันนี้นะครับมันทำ damage เป็น เอ โอ อี นั่นเองถ้าเกิดศัตรูมาเยอะนะครับแล้วเหยียบกับดักกันเยอะๆเนี่ย damage แค่ สี่สิบ point เนี่ยมันจะแบบติดรัวๆจนแบบตายได้ในพริบตาเลยนะครับเป็นผลดีอย่างมากในการต่อสู้กับ wave หมาป่านะครับซึ่งเจ้ากับดักนี้ก็ใช้งานได้ทั้งหมด สิบ ครั้งนะครับแต่ว่าไอ้กับดักอันนี้เนี่ยมันก็ทำ damage ใส่เราด้วยนะครับซึ่งเราจะต้องใช้ไอเทมอย่างต่อไปที่ผมจะพูดถึงในการป้องกัน damage จากหนามนะครับและไอเทมอย่างสุดท้ายนะครับนั่นก็คือเกราะหนามนะครับเกราะหนาม craft โดย Living Rock สอง ชิ้น และเหล็กในผึ้งสี่ชิ้นนะครับเกราะนี้มีความสามารถในการป้องกัน damage จากหนามทุกชนิด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับคือเป็นอมตะต่อ damage หนามหนามจากกระบองเพชรหนามจากกับดักหนามของเราหนามจากต้นกิ่งหนามนะครับก็จะไม่มีผลกับเรานะครับรวมถึงเพื่อนเราด้วยถ้าหากเอาเกราะนี้ไปให้เขาใส่นะครับแล้วก็ความสามารถอีกอย่างหนึ่งก็คือการสะท้อน damage กลับนะครับเมื่อเราใส่เกราะนี้อยู่แล้วเราถูกโจมตีนะครับจะสะท้อน damage เป็น เอ โอ อี รอบตัวนะครับ damage ยี่สิบสองจุดเจ็ด point นะครับเจ้าเกราะนี้นะครับมีค่าป้องกัน damage อยู่ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเทียบเท่ากับเกราะไม้แต่ว่าอายุการใช้งานนั้นสูงกว่ากันเยอะครับ ซึ่ง damage ที่สะท้อนกลับไปเนี่ย ยี่สิบสองจุดเจ็ด point เนี่ยอาจจะฟังดูเหมือนน้อยนะครับ แต่ว่าจุดประสงค์หลักของเจ้าเกาะเนี้ยเนี่ยมันมีเอาไว้เพื่อการฟาร์มกับพวกมอนระดับต่ำแล้วก็พวกสัตว์ระดับเลือดต่ำๆนะครับ โอเค เดี๋ยวอย่างต่อไปเนี่ยผมจะพูดถึงข้อเสียและก็ข้อดีของตัวละครนี้กันนะครับ เดี๋ยวผมจะพูดถึงข้อเสียก่อน และเดี๋ยวจะมากลบเกลื่อนข้อเสียด้วยข้อดีนะครับ Wormwood จะเสียค่าสติ สิบห้า point นะครับจากการตัดต้นไม้ไม่ว่าจะเป็น stage ไหนก็ตามนะครับ รวมถึงต้นไม้แห้งก็จะเสียค่าสติ สิบห้า point เหมือนกันนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นต้นไม้ที่ถูกไฟไหม้อันนี้ไม่นับนะครับ ข้อเสียอย่างต่อมาครับ การเด็ดดอกไม้ ดอกไม้ปีศาจนะครับ การขุดต้นหญ้า ต้นกิ่งไม้ ต้นเบอร์รี่ และตอไม้นะครับ จะเสียค่าสติ ห้า point นะครับ ข้อเสียอย่างต่อมาครับ อันนี้เป็นข้อเสียที่ใหญ่หลวงและทำให้คนมองว่าตัวละครนี้นั้นเล่นยากครับ อาหารไม่มีผลต่อเลือด ไม่ว่าจะเป็นอาหารที่เพิ่มเลือด หรือจะเป็นอาหารที่ลดเลือด นั้นไม่ส่งผลทั้งสิ้นนะครับทำให้ตัวละครนี้มีการเพิ่มเลือดที่ยุ่งยากมาก ข้อเสียอย่างต่อมาครับ เมื่อเราเห็นต้นไม้ถูกตัดโดยผู้เล่นอื่น บอส หรือสถานการณ์ต่างๆมากมายนะครับ ค่าสติเราจะลดลงนะครับ แต่ว่าลดไม่เยอะเท่ากับเราเอาขวานไปตัดเองนะครับ มันจะลดลงมานิดหน่อยนะครับ และถ้าเห็นต้นไม้ถูกเผาอยู่ในหน้าจอนะครับ ค่าสติก็จะค่อยๆลดลงเช่นกัน และ Wormwood จะโดน damage จากไฟแรงขึ้นนะครับ เพราะว่ามันคือต้นไม้ ต้นไม้จะแพ้ทางไฟนะครับ ต่อไปเนี่ยเดี๋ยวเรามาฟังข้อดีกันบ้างนะครับของตัวละครนี้นะ ข้อดีอย่างแรกนะฮะก็คือเวลาที่ตัวละครเราเปียกน้ำนะครับ ค่าสติจะไม่ลดเหมือนกับตัวละครอื่น แต่ว่าอุณหภูมิร่างกายก็ยังคงลดอยู่ดีจากการที่ตัวเปียกนะ ข้อดีอย่างต่อมาครับ Wormwood สามารถคุยกับผักที่ปลูกได้นะครับ โดยที่ไม่จำเป็นที่จะต้องใช้หมวกชาวนาหรูหราเลยนะครับ เพียงแต่ว่าไม่สามารถที่จะดูสารอาหารปุ๋ยที่อยู่ในแปลงผักได้เท่านั้นเอง แต่ความสามารถนี้ก็เพียงพอแล้วนะครับสำหรับการที่จะปลูกพืชผักผลไม้ให้ออกมาเป็นผลใหญ่ยักษ์ เพราะว่าถึงแม้เราจะไม่เห็นสารอาหารที่อยู่ในดินเหมือนกับใส่หมวกหรูหรานะครับ แต่การที่ตัวละครเราคุยกับพืชได้นะครับ พืชก็จะบอกเราว่าในแปลงปลูกเนี่ยมีสารอาหารเพียงพอไหมนะครับ พืชก็จะเป็นคนบอกเราเองแล้วก็แค่หามาใส่เท่านั้นเอง ข้อดีอย่างต่อมานะครับ Wormwood จะได้รับค่าสติ สิบ point จากการปลูกพืชทุกชนิดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นดอกไม้ ต้นเบอร์รี่ ต้นหญ้า ต้นกิ่งไม้ ต้นไม้ ต้นผักนะครับ เราก็จะได้รับค่าสติคืนมา สิบ point ทันที ซึ่งความสามารถนี้นี่เองนะครับ ก็จะมาหักล้างกับข้อเสียที่ว่าตัดต้นไม้เสียค่าสติ สิบห้า point นะครับ การขุดต้นหญ้า ต้นกิ่งไม้ ต้นเบอร์รี่ต่างๆ จะเสีย ห้า point นะครับแต่ว่าในการปลูกคืนเนี่ยเราจะได้มา สิบ point ซึ่งหมายความว่าเราจะได้ ห้า point มาฟรีๆเลยนะครับสำหรับเจ้าค่าสติอันนี้จึงทำให้ Wormwood เนี่ยไม่มีปัญหาเรื่องค่าสตินะครับและในส่วนของต้นไม้นะครับที่เราตัดหนึ่งต้นเนี่ยเราจะเสียค่าสติ สิบห้า point นะครับแต่ว่าถ้าเราตัดแต่ต้นใหญ่ๆนะครับเราจะได้เมล็ดมาปลูก สอง อันใช่ไหมเราก็ปลูกคืนไป สอง ต้นนะครับมันก็จะได้ค่าสติ ยี่สิบ point หักล้างจากการตัด สิบห้า point เราจะได้ค่าสติคืนมา ห้า point นะครับทำให้ตัวละคร Wormwood เนี่ยเป็นตัวละครที่ไม่มีปัญหาเรื่องค่าสติเลยนะครับเวลาไปไหนมาไหนถ้าเป็นตัวละครอื่นนะครับจะต้องพกอาหารเพิ่มค่าสติใช่ไหมซึ่งอาหารเพิ่มค่าสติเนี่ยเราจะกินได้เฉพาะตอนที่มันเป็นของสดเท่านั้นนะครับถ้าเกิดมันกลายเป็นของสีเหลืองนะครับถ้ากินไปแล้วจะไม่เพิ่มค่าสติยกเว้นตัวละคร ดับเบิลยู เอ็กซ์ นะครับที่จะได้รับสารอาหารอย่างเต็มที่ ไม่ว่าจะเป็นอาหารประเภทที่ใกล้เน่าใกล้เสียก็ตามนะครับแต่ว่า Wormwood เนี่ยไม่ต้องกังวลเรื่องนั้นเลยนะเพราะว่าเขาสามารถพกเมล็ดผักหรือเมล็ดของต้นไม้ติดกระเป๋าไว้ได้นะครับเมล็ดผักเนี่ยก็เก็บได้ทั้งหมดสี่สิบเมล็ดใช่ไหมก็ถือว่าเยอะนะครับแล้วก็มีอายุการเก็บเนี่ยที่นานมากๆนะเพราะว่าเป็นพวกเมล็ดนะนะมันจะมีอายุการเก็บนานนะครับหรือจะพกเป็นเมล็ดต้นไม้ก็ได้นะครับที่ไม่มีอายุการเก็บนะครับจะเป็นไอเทมเพิ่มค่าสติอย่างไม่มีวันเน่าเสียก็ได้นะครับเหมาะกับการเอาไปสำรวจถ้ำอะไรพวกนี้นะครับจะดีมากๆเลยข้อดีอย่างต่อมานะครับ Wormwood สามารถปลูกผักตรงไหนก็ได้นะครับแค่หยิบเมล็ดมาคลิกขวาบนพื้นก็จะเป็นการปลูกทันทีนะครับแต่ว่าการปลูกด้วยวิธีนี้นะครับเราจะไม่สามารถรดน้ำหรือใส่ปุ๋ยมันได้เลยนะครับทำให้เราไม่มีโอกาสที่จะได้รับพืชผลยากจากการปลูกพืชที่ไหนก็ได้แบบนี้นะครับแต่ข้อเสียนี้ก็กลบเกลื่อนได้โดยการเอาไปปลูกบนแปลงนะครับ Wormwood เนี่ยสามารถปลูกผักบนแปลงได้เลยนะครับโดยที่ไม่จำเป็นจะต้องใช้จอบพรวนดินก่อนนะครับทำให้เขาสามารถปลูกพืชได้อย่างรวดเร็วประหยัดเวลาการปลูกพืชลงครึ่งหนึ่งเลยนะครับนี่จะเป็นอะไรที่เหมาะกับสายปลูกผักเป็นอย่างมากข้อดีอย่างต่อมานะครับ Wormwood เป็นเพื่อนกับต้นโลแพนนะครับไม่ว่า Wormwood จะเดินไปใกล้หรือจะโจมตีมันก่อนก็ตาม Wormwood จะไม่ถูกโจมตีกลับเลยนะครับซึ่งเราก็สามารถฟาร์มต้นลัวแพนแล้วก็เอามาปลูกรอบๆบ้านก็ได้นะครับเอาเป็นกำแพงคอยปกป้องเราแต่ถ้าพูดถึงความ work ก็ไม่ค่อย work เท่าไหร่นะครับใช้เป็นกับดักหนามดีกว่า เพราะว่าสามารถจัดการ wave หมาป่าได้อย่างง่ายดายนะครับเพราะเราก็อย่าลืมว่าต้นโลแพนเนี่ยมันสามารถโจมตีศัตรูได้ก็จริงนะครับมันปกป้องเราได้แต่ว่ามันก็ย่อยไอเทมเราได้เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นถ้าจะจัดการหมาป่าด้วยวิธีนี้ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับถึงแม้ว่าเราจะตีมันเพื่อที่จะเอาเนื้อคืนมาก็ได้นะครับแต่ว่ามันก็ไม่สะดวกใช่ไหมข้อดีอย่างต่อมานะครับ Wormwood มีร่างพิเศษอีกสามร่างนะครับนอกจากร่างปกติแล้วก็จะมีร่างผีใบร่างดอกตูมแล้วก็ร่างดอกบานนะครับซึ่งความสามารถพิเศษของ Wormwood จะมีแค่ในร่างดอกบานเท่านั้นนะครับส่วนในร่างอื่นๆเนี่ยมีมาเพื่อทำให้กระเพาะเราลดเร็วเท่านั้นเองนะครับความสามารถในร่างเบ่งบานนะครับของ Wormwood ก็คือ Wormwood จะผลิตละอองเกสรตลอดเวลานะครับละอองเกสรนี้นะครับทำหน้าที่ล่อผึ้งนะครับให้มาตามเราและยังสามารถที่จะคุยกับพืชได้ตลอดเวลาเมื่อเดินผ่านเท่านั้นนะครับคือคุยเป็นวงกว้างเลยนะครับไม่ใช่ว่าเดินผ่านต้นหนึ่งคุยต้นหนึ่งนะอันนี้คือจะคุยเหมือนกับเราเล่นดนตรีเลยนะครับและเราก็ยังสามารถที่จะวิ่งเร็วขึ้นได้ด้วยนะครับแต่ว่าตัวละครเราก็จะหิวเร็วขึ้นเช่นกันแต่ในเรื่องของการหิวเร็วเนี่ยผมไม่มองว่าเป็นข้อเสียสักเท่าไหร่นะเพราะว่าเราเล่นเป็น Wormwood นะครับตัวละครที่หาอาหารได้เก่งที่สุดในเกมเรายังจะต้องกลัวเรื่องอดตายอีกเหรอครับถ้าเล่น Wormwood อดตายนี่คือไม่รู้จะว่าอย่างไงแล้วนะและผักในแปลงนะครับที่โตเต็มที่โดยถูกปลูกโดย Wormwood นะครับจะมีอายุก่อนที่จะกลับไปเป็นต้นเน่านานกว่าปกติถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวข้อดีอย่างต่อมานะครับในช่วงฤดูใบไม้ผลินะครับผึ้งสีเหลืองนะครับจะเปลี่ยนเป็นผึ้งสีแดงนะครับแล้วมันก็จะอาละวาดและดุร้ายมากครับแต่ว่ากับ Wormwood นั้นถือว่าไม่ส่งผลอะไรเลยนะครับเพราะว่าผึ้งสีเหลืองที่เปลี่ยนเป็นผึ้งสีแดงเนี่ยก็ไม่โจมตี Wormwood นะครับในร่างของเบ่งบานนะครับซึ่งไม่ต้องห่วงอยู่แล้วในฤดูใบไม้ผลิเนี่ย Wormwood จะเข้าสู่ร่างเบ่งบานโดยอัตโนมัตินะครับเพราะว่ามันเป็นฤดูของเขาอะนะแต่ว่าผึ้งสีแดงที่มาจากรัง Killer Bee อันนี้มันก็ยังตีเราเหมือนเดิมนะครับ อันนี้ต้องระวังกันด้วยนะโอเค ในส่วนของข้อดีก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวหลังจากนี้เนี่ยผมจะมาไกด์วิธีการเล่นของตัวละครในระดับเบื้องต้นนะครับ อันดับแรกนะครับ ตัวละครนี้ไม่สามารถเพิ่มเลือดได้ด้วยอาหารนะครับ แต่ว่ายังคงสามารถเพิ่มเลือดได้ด้วยไอเทม heal ประเภทยา หรือใช้เต็นท์ได้นะครับ หรือจะใช้เป็นปุ๋ยก็เพิ่มเลือดได้เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวมาพูดถึงในส่วนของปุ๋ยก่อนนะครับ ปุ๋ยเนี่ยจะเป็นไอเทมเพิ่มเลือดให้กับ Wormwood นะครับ โดยปุ๋ยแต่ละชนิดนะครับก็จะเพิ่มเลือดได้ไม่เท่ากันนะครับ อย่างปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกนะครับ หรือสารเร่งโต สารเร่งโตไม่สามารถเพิ่มเลือดให้ Wormwood ได้นะครับ แต่ว่าจะเป็นการเร่งกระบวนการผลิดอกออกผลแทนนะครับ ส่วนปุ๋ยที่เพิ่มเลือดได้ก็มีแค่ปุ๋ยหมักกับปุ๋ยคอกนะครับ แล้วก็ปุ๋ยพิเศษก็จะมีในส่วนของเมือกกอมเมอร์ แล้วก็ห่อปุ๋ยหมักของเรานะครับ แต่ว่าห่อปุ๋ยหมักของเราเนี่ยคือ the best นะครับ ซึ่งปุ๋ยในเกมมันก็มีเยอะจริงๆนะครับ ซึ่งเราไม่จำเป็นที่จะต้องไปจำว่าปุ๋ยไหนเพิ่มเลือดได้เท่าไหร่เลยนะครับ จำแค่ปุ๋ยอันเดียวนะครับ ก็คือห่อปุ๋ยหมักเท่านั้นนะครับ เพราะมันเป็นไอเทมเดียวที่สามารถใช้ได้จริงในการเพิ่มเลือดครับ ส่วนปุ๋ยอื่นๆเนี่ยมันเพิ่มเลือดได้น้อยมากๆนะครับ เพิ่มเลือดอยู่ในระดับหลักหน่วยนะครับ ซึ่งมันใช้จริงไม่ได้อยู่แล้วในการต่อสู้นะครับ จะมีแค่ห่อปุ๋ยหมักเท่านั้นที่สามารถฮิวเลือดแปด point ในตอนใช้ครั้งแรกนะครับ แล้วก็จะค่อยๆรีสอง point เป็น overtime ไปเรื่อยๆนะครับ แต่รวมทั้งสิ้นถ้าเกิดเราใช้ห่อปุ๋ยหมักโดยที่ไม่ถูกโจมตีอะไรเลยนะครับ เราจะฮิวได้ทั้งหมด สี่สิบ point ต่อหนึ่งชิ้นเลยนะครับ อันนี้ถือว่าเยอะนะ ส่วนปุ๋ยอื่นๆก็ไม่ต้องไปจำให้หนักสมองเลย คือมันใช้ประโยชน์จริงไม่ค่อยได้นะ มันเอาไว้ใส่ปุ๋ยกับแปลงผักเท่านั้นในส่วนของพวกยาฮิลนะครับ ไม่ว่าจะเป็นยาฮิลจากต่อมแมงมุม หรือยาฮิลที่ craft จากกระดาษน้ำผึ้งนะครับ อันนี้ก็เป็นไอเทมที่จำเป็นสำหรับ Wormwood นะเพราะมันสามารถฮิลเลือดได้ทันทีทันใดเลยไม่จำเป็นจะต้องรอแบบเป็น overtime เหมือนปุ๋ยนะครับ ซึ่งในช่วงเวลาต่อสู้จริงมันจำเป็นที่จะต้องใช้นะเพราะว่าเราต้องการที่จะฮิลเลือดอย่างรวดเร็วนะครับ เพื่อที่จะกลับไป fight ต่อได้นะแต่ในส่วนที่เราไม่ได้ไปไหนไกลจากบ้านนะครับผมก็ขอแนะนำเป็นเต็นท์ทั้งสองแบบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเต็นท์กลางวัน แล้วก็เต็นท์ที่นอนกลางคืนนะครับ ก็เต็นท์สองอย่างนี้มีความสามารถเหมือนกันก็คือเราเข้าไปนอนนะครับ เราจะฟื้นฟูค่าสติแล้วก็เลือดนะครับ จนกว่าเราจะตื่นออกมาหรือจนกว่าเราจะหิวนะครับ ซึ่งก่อนที่จะนอนเราก็แค่ปั๊มอาหารเข้าไปเยอะๆนะครับ แล้วก็เข้าไปนอน เราก็จะรีเลือดมาได้อย่างมหาศาลแล้วนะครับ ซึ่งเราสามารถใช้ข้อดีตรงนี้ในการปั๊มเจ้า Living Rock ได้นะครับ ก็คือโอเค ตื่นมาปุ๊บปั๊ม Living Rock จนเลือดจะหมดแล้ว แล้วก็กลับไปนอนใหม่นะครับ แค่นั้นเองเราสามารถปั๊ม Living Rock ได้แบบจำนวนมหาศาลมากภายในระยะเวลาไม่นานนะครับ ก็นอนทั้งเต็นท์กลางวันทั้งเต็นท์กลางคืนไปเลยนะครับ ซึ่งเต็นท์เนี่ยมันก็ค้าไม่ยากนะครับ หลักๆวัตถุดิบของมันก็จะมีพวกไม้กิ่งไม้หญ้าอะไรพวกนี้นะครับ ซึ่งมันเป็นของที่เรามีเยอะอยู่แล้วนะครับรวมถึงใยแมงมุมเองครับ ซึ่ง Wormwood เนี่ยสามารถฟาร์มแมงมุมได้ง่ายมากๆนะครับ ง่ายกว่าตัวละครที่เก่งเรื่องการต่อสู้บางตัวอีกนะเพราะว่า เกราะของ Wormwood เนี่ยมันโจมตีเป็น เอ โอ อี เมื่อถูกโจมตีใช่ไหมซึ่งหมายความว่าถ้าเกิดเราไปฟาร์มแมงมุมแมงมุมมันเลือดแค่ร้อยหนึ่งนะครับหรือบางตัวเป็นแมงมุม warrior อะเลือดเยอะหน่อยนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับพวกแมงมุมเนี่ยตีเบานะครับมีจำนวนเยอะแต่ถ้าเกิดเราใส่เกราะหนามเนี่ยเข้าไปยืนกลางดงของพวกแมงมุมนะครับแล้วมีคนหนึ่งมีแมงมุมตัวหนึ่งนะครับมาตีเราแปะ ตัวอื่นโดน damage สะท้อนกลับหมดเลยแล้วก็จะติด stun lock นะครับทำให้การฟาร์มใยแมงมุมหรือต่อมแมงมุมเนี่ยเป็นเรื่องที่ง่ายดายมากสำหรับตัวละครนี้ถึงแม้ว่าจะสู้ไม่เก่งก็ตามนะครับแต่ว่าการจัดการศัตรูเป็นหมู่เนี่ยจัดการได้ดีมากๆเลยนะครับเพราะว่าถึงแม้จะมีแมงมุมมาตีเราเยอะก็จริงนะครับแต่ว่ามันไม่ค่อยได้ตีนะครับเพราะว่ามันจะถูกเราสะท้อน damage กลับจนติดชะงักรัวๆนะครับแล้วก็ในส่วนของเหล็กในผึ้งนะครับซึ่งก็เป็น item จำเป็นทั้ง craft กับดักหนามแล้วก็ craft เป็นเกราะหนามเลยอันนี้เราก็สามารถฟาร์มได้ง่ายๆนะครับเราก็อาจจะไปฟาร์มที่รังผึ้งหรือจะฟาร์มจากรังผึ้งส่วนตัวที่เรา craft มาเองก็ได้นะครับพวกผึ้งก็ติด stun lock เช่นเดียวกับแมงมุมนะครับ และในส่วนของการฟาร์มอึแล้วก็ของเน่านะครับถามว่าต้นเกมเนี่ยเราจะหาจากไหนได้เยอะๆนะเพราะว่าในช่วงต้นเกมเรายังมีอาหารไม่พอกินเลยใช่ไหมเพราะว่าเราจะต้องรอผักโตนั่นนู่นนี่อีกนะครับในช่วงต้นเกมเลยนะครับผมแนะนำให้เราลงถ้ำนะครับแล้วไปเก็บผลไร้บับมาเพราะผลไร้บับในถ้ำเนี่ยมันมีจำนวนเยอะเราสามารถเก็บมาได้แบบเยอะๆเลยนะครับแล้วมันก็โตเร็วด้วยนะครับเราก็แค่เอาผลไร้บับมาทิ้งให้พวกหมูกินนะครับเดี๋ยวทิ้งไว้สักพักเดี๋ยวพวกหมูมันก็ผลิตอึจำนวนมหาศาลให้เราเองนะครับในส่วนของของเน่านะครับไร้บับก็กลายเป็นของเน่าได้เช่นกันนะครับแล้วก็สามารถเป็นของเน่าได้รวดเร็วด้วยนะเพราะว่าไร้บับเนี่ยมันเสียเร็วมากนะครับอันนี้ก็จะเป็นวิธีที่ผมแนะนำนะครับในการฟาร์มทั้งอึแล้วก็ของเน่านะครับส่วน Niter นะครับไม่ต้องไปกลัวว่ามันจะหมดนะครับหินปัจจุบันสามารถ regenerate ใหม่ได้นะครับจากการที่อุกกาบาตตกนะครับในบริเวณโซนอุกกาบาตหรือจะไปขุดจากเอาในถ้ำก็ได้นะครับในถ้ำหิน respawn เองอยู่แล้วนะครับไม่จำเป็นที่จะต้องทำฟาร์มตุ่นแล้วก็มาขุดรูตุ่นให้มันเสียเวลาเลยนะครับอันนี้ปัจจุบันเล่นง่ายขึ้นเยอะแล้วนะครับสำหรับตัวละคร Wormwood ไม่เหมือนเมื่อก่อนนะซึ่งการเล่นของเราในช่วงแรกๆเนี่ยเราต้องเล่นแบบ save ตัวเองหน่อยนะครับพอในช่วงของเลยต้นเกมไปนิดเดียวนะครับเรามีของมีปุ๋ยมีเต็นท์อะไรเงี้ยคือเราก็ไม่ต้อง save ตัวเองมากแล้วนะครับเราก็เล่นได้แบบสบายๆเลยนะครับตัวละครนี้เป็นตัวละครที่เล่นชิวๆปลูกผักนะครับอยู่ฐานไม่ได้จริงจังแบบไปปราบบอสทุกตัวอะไรขนาดนั้นนะครับมันเป็นตัวที่เหมาะกับสายชิลสายฟาร์มแล้วก็เหมาะกับการเล่นกับเพื่อนเป็นอย่างมากนะครับก็โดยรวมแล้ว Wormwood ก็เป็นตัวละครที่เก่งมากๆในโหมด co-op นะครับเป็นตัวละครที่ดีโคตรๆเลยนะถ้าเล่น co-op แต่เล่นคนเดียวก็ไม่ค่อยจะเหมาะเท่าไหร่แต่ถ้าใครจะเล่นคนเดียวก็มันไม่ได้เล่นยากอะไรแบบโอ้ยากเล่นไม่ได้ตายแน่นอนอะไรขนาดนั้นนะครับมันก็เล่นได้แบบชิวๆนะผมลองไปเล่นมาแล้วนะมันก็ไม่ได้เล่นยากอะไรเลยนะครับมันแค่มีสไตล์การเล่นที่แตกต่างจากตัวละครอื่นเยอะพอสมควรเท่านั้นเองแต่มันไม่ได้ปรับตัวยากอะไรมากนะครับอย่างต่อไปเนี่ยผมก็จะมาพูดถึงตัวละครที่แนะนำให้หยิบมาเล่นคู่กันนะครับมันจะ combo กันได้ดีมากเลยนะครับตัวแรกครับเบิร์ดครับเพราะเบิร์ดเนี่ยเป็นตัวละครที่เน้นกินผักนะครับแต่ก็ไม่ค่อยได้จำเป็นอะไรมากแต่มีมีไว้ก็ดีเหมือนกันครับเล่นคู่กันก็ดีเหมือนกันแล้วก็อีกตัวหนึ่งอันนี้จำเป็นมากเลยนะครับวอลลี่นะครับถ้าวอลลี่ได้ combo กับ Wormwood นะครับจะเป็นอะไรที่แบบโคตร perfect เลยนะครับเพราะว่าวอลลี่เนี่ยเขาจะต้องใช้ผักหลายชนิดในการปรุงแต่ละเมนูนะครับเพราะว่าเขาต้องกินหลากหลายแถมเขาจะต้องปรุงเป็นเมนูพิเศษ buff ตัวเองด้วย buff เพื่อนด้วยนะครับยิ่งมี Wormwood มาคอยปลูกผักให้เขานะครับเขาก็จะ เล่นได้อย่าง happy มีความสุขมากนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับ Warthog นะครับ เหตุผลที่ Warthog เหมาะกับเล่นกับ Wormwood นะครับ เพราะว่า Warthog เป็นตัวละครที่แดกอาหารได้เปลืองมากๆนะ เพราะว่าเขาจะได้รับผลจากอาหารแค่ครึ่งหนึ่งเท่านั้นนะครับ ยิ่งถ้ามี Wormwood มาเป็นคนสร้างอาหารจำนวนมหาศาลได้เนี่ย ก็จะเป็นผลดีกับ Warthog นะครับ เอาจริงๆเล่นกับตัวละครไหนก็ดีทั้งนั้นแหละครับตัวนี้ เพราะว่าใครๆก็ชอบกินผักใช่ไหมล่ะโอเค นี่ก็จะเป็นทั้งหมดที่ผมพอจะหาข้อมูลมาได้แล้วนะครับสำหรับการเล่นตัวละคร Wormwood นะครับสำหรับใครที่เป็น main Wormwood นะครับมีข้อตรงไหนที่อยากจะชี้แจงเพิ่มเติมที่ผมไม่ได้พูดไปก็สามารถแนะนำกันเข้ามาได้นะครับเพราะว่าเกมนี้มันคือเกมที่ผู้เล่นเนี่ยจะต้องมาคอยแชร์ข้อมูลกันนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้ก่อนนะครับส่วนตัวละครถัดไปจะเป็นตัวอะไรก็แล้วแต่ใจของผมแล้วกันสำหรับวันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย